สวนพฤกษศาสตร์ทวีชล ตั้งอยู่บนถนนสายเชียงใหม่ดอยสะเก็ด ตำบลเชิงดอย อำเภอดอยสะเก็ด จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ มีเนื้อที่กว่า สามร้อย ไร่ แต่เดิมเป็นฟาร์มเลี้ยงวัวนม สวนลำไยและผลไม้อื่นๆ ต่อมาจึงถูกเปลี่ยนแปลงเนรมิตขึ้นใหม่ ให้เป็นสวนสวยงามสำหรับเป็นแหล่งท่องเที่ยวเพื่อการเรียนรู้ โดยรวบรวมพันไม้หายากมากมาย มารวมไว้ที่นี่ค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่สวนพฤกษศาสตร์ทวีชลจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ จะเห็นได้จากบรรยากาศโดยรอบนะคะ ร่มรื่นเขียวขจี และก็สวยงามไปด้วยพันไม้หลากสีสันค่ะ ก็เพราะแบบนี้แหละค่ะ วันนี้แหม่มก็เลยจะพาทุกท่านมาเที่ยวชมสวนทวีชลให้รอบๆ แต่ต้องขอพาเจ้าสองล้อคู่ใจไปด้วยนะคะ เพราะถ้าหากให้เดินไปเห็นทีว่าวันนี้เราคงเที่ยวไม่ครบทั้ง สามร้อย ไร่แน่นอนค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ จุดแรกคือศูนย์กลางของสวนหรือ center point ค่ะ โดดเด่นด้วยน้ำพุและพญานาคพ่นน้ำสององค์ ทำด้วยไม้ดัดยาว หนึ่งร้อยสามสิบสอง เมตร ถูกตัดแต่งให้เลื้อยไปมา และหางจะมีลักษณะโค้งเป็นซุ้มรอบๆสวน ที่ถูกตกแต่งด้วยโทนสีเขียวสลับกับดอกไม้ต่างๆ ไว้อย่างสวยงามเลยล่ะค่ะ เมื่อเดินไปตามทางเรื่อยๆ เราก็จะพบกระโจมใหญ่สี่กระโจมค่ะ เป็นศูนย์รวมพันไม้นานาชนิด ซึ่งในจุดนี้จะเหมาะสำหรับผู้เข้าชมที่มีเวลาเที่ยวชมในระยะเวลาสั้นๆค่ะ เนื่องจากทางสวนพฤกษศาสตร์ทวีชลได้รวบรวมพันไม้ทุกชนิดมาจัดแสดงรวมไว้บริเวณนี้หมดแล้วค่ะ กระโจมแรกจะเป็นพืชจำพวกกล้วยไม้ป่าและต้นสับปะรดสีชนิดต่างๆกระโจมที่สองเป็นน้ำตกจำลองซึ่งตกแต่งด้วยต้นเฟิร์น ปาล์ม ใต้น้ำตกเต็มไปด้วยฝูงปลาคาร์ฟที่แหวกว่ายไปมาสวยงามเป็นอย่างมากค่ะส่วนกระโจมที่สามเต็มไปด้วยพันไม้ต่างๆให้เราได้เดินชมเข้าสู่กระโจมที่สี่เราก็จะได้พบกับแคคตัสและไม้อวบน้ำต่างๆมาไม่ไกลจากศูนย์รวมพันไม้หรือว่าเซ็นเตอร์พอยต์นะคะ เราก็จะเห็นก้อนหินขนาดใหญ่ตั้งตระหง่านอยู่ตรงนี้ค่ะ จุดนี้ก็คือสวนหินนั่นเองค่ะ มาที่นี่เราก็จะได้เรียนรู้เรื่องราวหินหินกันนะคะ แหม่มเห็นว่ามีก้อนหินจัดวางอยู่รอบๆสวนร่วมกับพันไม้ต่างๆ เดี๋ยวเราไปทำความรู้จักกับเจ้าก้อนหินเหล่านี้กันดีกว่าค่ะจุดนี้จะจัดแสดงและให้ความรู้เรื่องหินประเภทต่างๆค่ะ เช่น หินอัคนี หินตะกอน หินแปรค่ะที่นี่ยังมีสวนสัตว์เล็กด้วยนะคะ เป็นจุดที่เด็กๆน่าจะชอบแน่ๆเลย เพราะว่าเต็มไปด้วยสัตว์น่ารักน่ารัก ไม่ว่าจะเป็นควายตัวใหญ่ๆ ดูอ้วนท้วนสมบูรณ์ มีอูฐตัวโตๆสูงๆ กวางและนกอีกหลายชนิด เราสามารถให้อาหารและถ่ายรูปกับสัตว์เหล่านี้ได้ด้วยค่ะดูไปดูมานกกระจอกเทศนี่ก็น่ารักดีเหมือนกันนะคะ สวนสัตว์ที่นี่นะคะ เขาก็มีสัตว์หลากหลายชนิดให้เราได้เดินชมกันค่ะ อยากจะป้อนอาหารใกล้ๆแบบแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะ และเหมือนโซนนู้นนะคะ มีนกหลากหลายชนิด เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ เห็นนกตัวใหญ่ขนสวยๆอย่างนี้ก็คือนกยูงค่ะ มันมักจะอยู่กันเป็นกลุ่ม นกบางตัวมีทั้งที่เราคุ้นหน้าคุ้นตาพบเห็นตามสวนสัตว์ทั่วไปแล้ว ยังมีนกที่หน้าตาสีสันสวยงาม อย่างเจ้านกคาสวารี ที่บ้านเกิดของมันอยู่ไกลถึงออสเตรเลียเลยล่ะค่ะ สวนปาล์มมีปาล์มนานาชนิดจากประเทศในอเมริกาใต้และหมู่เกาะต่างๆมากมายเลยค่ะ ปาล์มส่วนใหญ่มีลักษณะเด่นชัด คือลำต้นเป็นข้อ มีก้านใบที่ยาวและใหญ่ ลักษณะใบแตกต่างกัน แต่จะไปรวมกลุ่มกันที่ปลายก้านทีเดียวค่ะ และยังมีปาล์มชนิดต่างๆอีกมากมาย ทั้งต้นเล็กต้นใหญ่ให้เราได้รู้จักค่ะ ผ่านสวนปาล์มมาจะเจอโรงเรือนขนาดใหญ่ค่ะ ที่นี่ก็คือสวนไม้ตัดดอก เมื่อเดินเข้าไปตรงกลางจะมีสวนเฟิร์นสีเขียวชุ่มชื่นจัดแสดงไว้ รอบๆเป็นแปลงเพาะพันธุ์ไม้และแปลงดอกหน้าวัวค่ะ เดินมาอีกนิด เราก็จะได้เห็นสับปะรดสีสวยๆหลากหลายพันธุ์ สำหรับพันธุ์ที่สวนพฤกษศาสตร์ทวีชลได้ปลูกไว้ มีสับปะรดก้านแดง สับปะรดหัวไม้ขีด สับปะรดปากนกแก้ว และอีกหลายพันธุ์ สวยงามทั้งนั้นเลยล่ะค่ะ โดมสีฟ้ารูปทรงพีระมิดที่เราเห็นก็คือที่จัดแสดงกระบองเพชรที่รวบรวมไว้กว่า แปดสิบ สายพันธุ์ค่ะ กระบองเพชรนั้นเป็นพืชพันธุ์แห่งทะเลทราย สามารถสะสมน้ำไว้ในส่วนของต้น ราก และใบค่ะ สวนแห่งนี้เกิดขึ้นจากแรงบันดาลใจที่ได้ไปดูสวนปาล์มที่เมืองซานดิเอโก เซาเทิร์นแคลิฟอร์เนีย ในสวนมีปลูกกระบองเพชรมากมายหลายชนิด เจ้าของจึงสร้างสวนกระบองเพชรรูปทรงพีระมิดขึ้นมาค่ะ โอ้โห แต่ละสวนสวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ เห็นแล้วรู้สึกได้พักผ่อนแถมยังได้รับแรงบันดาลใจอีกด้วย แต่ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ ที่นี่ยังมีการจัดแสดงสวนอีกมากมายให้เราได้ไปชมกัน ไปดูกันต่อสิว่ายังมีสวนอะไรที่น่าสนใจกันอีกบ้างค่ะ สวนปรง พืชที่ชอบขึ้นตามป่าโปร่ง ไม่ชอบความแออัด และทนทานต่อดินฟ้าอากาศ สวนปรงที่นี่บางคนจะเรียกว่าจุลศิษย์พาร์คค่ะ เพราะว่าจะมีไม้ดัดที่เป็นไดโนเสาร์ตัวใหญ่ นอกจากนั้นยังมีสวนไม้ดัดที่เป็นรูปสัตว์ต่างๆ กระจายอยู่ทุกที่เลยค่ะ สวนไม้ประจำจังหวัด เป็นสวนที่มีไม้ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของแต่ละจังหวัด รวมทั้งคำขวัญประจำจังหวัด ให้เราได้เดินดูพร้อมบรรยากาศที่ร่มรื่นด้วยค่ะ ส่วนใครที่ชอบสีสันของกล้วยไม้พันธุ์ต่างๆ ที่นี่ก็มีสวนกล้วยไม้ให้ได้ชมด้วยนะคะ แต่ละชนิดต่างก็ประชันสีสันลวดลายให้สวนดูมีชีวิตชีวา กลุ่มคนรักสุขภาพก็ต้องที่นี่เลย สวนสมุนไพรค่ะ ที่รวบรวมสมุนไพรไว้มากมายหลากหลายชนิด พร้อมความรู้เรื่องสรรพคุณที่ดีต่อสุขภาพ มีจุดเด่นก็ตรงล้อเกวียนและศาลาไม้รูปทรงไทยอยู่กลางสวน ได้อารมณ์แบบวรรณคดีไทยทีเดียวเลยค่ะ เราจะเห็นได้ว่าสวนพฤกษศาสตร์ทวีชลเต็มไปด้วยต้นไม้ดอกไม้สวยๆงามๆ เมื่อพันไม้เหล่านั้นผลัดใบหรือส่วนที่ต้องตัดแต่งออก ที่นี่เขาก็มีกรรมวิธีนำมาทำเป็นปุ๋ยหมักค่ะ ดีกว่าการนำมาเผาจะก่อให้เกิดมลพิษทางอากาศนะคะ อีกทั้งยังช่วยสร้างปุ๋ยอินทรีย์ลดการใช้สารเคมีอีก ส่วนผสมที่ใช้ก็ได้มาจากในสวนนี่แหละค่ะ นำมาหมักรวมกันประมาณ หกสิบ วัน เราก็จะได้ปุ๋ยอินทรีย์ชั้นดีไว้ใช้แล้วล่ะค่ะ ที่นี่ยังมีกระบวนการกำจัดขยะด้วยเตาเผาขยะลดมลพิษ และประหยัดพลังงาน เป็นการช่วยรักษาสิ่งแวดล้อมอีกทางหนึ่งค่ะ เรียนรู้เรื่องพฤกษศาสตร์แล้ว ที่นี่ยังมีเรือนไม้สามหลัง เป็นแหล่งเรียนรู้ศิลปวัฒนธรรมวิถีชีวิตล้านนาอีกด้วยนะคะ บ้านหลังแรกเรียกว่าบ้านพ่ออุ้ยแม่อุ้ย ผู้ที่เป็นเจ้าของคือพ่ออุ้ยอ้ายบุญมาดวง บ้านหลังนี้ถูกสร้างขึ้นเมื่อปีพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ พ่ออุ้ยเคยเป็นช่างไม้และสร้างบ้านหลังนี้ด้วยตัวเองค่ะ เสน่ห์ของบ้านนี้อยู่ที่ภาพศิลปะเหนือหน้าต่างบ้านแต่ละห้อง ซึ่งถูกวาดเป็นลวดลายสวยงามค่ะ บ้านหลังกลางเป็นบ้านคหบดีหรือบ้านกาแลค่ะ เป็นบ้านพ่อหนานป๊อกกิจโกสุม เดิมตั้งอยู่ที่บ้านปักขุยอำเภอดอยสะเก็ด น้อยนักที่จะได้พบบ้านที่สมบูรณ์แบบแบบนี้ค่ะ บ้านหลังนี้มักจะมีผู้คนมาจัดงานแต่งงาน และขันโตกดินเนอร์ กาดมั่วครัวฮอมอยู่เสมอค่ะ บ้านไทยลื้อ เจ้าของบ้านเดิมคือพ่อแก้วจอมฟัง ซึ่งเป็นคนยอง เดิมเป็นบ้านที่อยู่อำเภอทุ่งหัวช้าง จังหวัดลำพูนค่ะ ถูกรื้อถอนมาสร้างใหม่ในปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ปัจจุบันได้มีการบูรณะให้มีความคงทน และยังคงศิลปวัฒนธรรมล้านนาได้เป็นอย่างดี อาคารเรือนไทยร่วมสมัยหลังนี้ก็คืออาคารพิพิธภัณฑ์นั่นเองค่ะ ซึ่งถือว่าเป็นไฮไลท์สำคัญของสวนพฤกษศาสตร์ทวีชลเลยนะคะ เพราะมีการเก็บวัตถุโบราณอันล้ำค่าที่เป็นของสะสมเก่าแก่แต่ดั้งเดิม มาจัดแสดงให้เราชมด้วยค่ะ มีห้องชายหาดที่จัดทำขึ้นเพื่อเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ห้องเจ้าดาราที่แสดงพระราชประวัติของพระราชายาเจ้าดารารัศมีตลอดจนห้องพระที่แสดงวัตถุมงคล รูปปั้นของพระเกจิอาจารย์ที่ทางท่านเจ้าของนับถืออีกด้วยค่ะ เมื่อเราเดินขึ้นมาจะพบกับห้องชายหาดเป็นห้องใหญ่ ซึ่งจะมีทิพยปราสาทเจ็ดองค์ ตั้งอยู่บนแท่นไม้ที่มีลวดลายปิดทองงดงาม ห้องชายหาดเป็นห้องที่ทำขึ้นเพื่อเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า นอกจากนี้เพื่อแสดงให้เห็นถึงความจงรักภักดีที่คุณทวีศักดิ์เสสเวชซึ่งท่านเคยถวายงานโครงการตามพระราชดำริแด่พระองค์ และได้รับการโปรดเกล้าให้เป็นพระยาแรกนาขวัญถึงห้าสมัยด้วยกันค่ะ ด้านซ้ายคือห้องเจ้าดารา พระชายาพระองค์หนึ่งในรัชกาลที่ห้า ในห้องนี้จะมีรูปเก่าแก่บอกเล่าถึงพระราชประวัติ และยังจัดแสดงของใช้ในสมัยนั้นด้วยค่ะ ถัดจากห้องนี้ก่อนเข้าห้องพระ เราจะได้สักการะพระพิฆเนศประทับยืนอยู่ในปราสาทค่ะ และภายในห้องจะมีพระแก้วขาว ถัดไปทางซ้ายมือจะมีรูปปั้นบูชาของพ่อปู่ฤาษีชีวกะโกมารทัตค่ะ เดินผ่านสะพานเข้าสู่ห้องลักษณะเป็นหลองข้าว ในห้องนี้จะมีรูปปั้นเหรียญบูชาของเกจิอาจารย์ภาคเหนือแต่ละองค์ ที่ทางท่านเจ้าของนับถือบูชา มีพระอุปคุตพระศรีวลีในรูปแบบต่างๆ ยืนตระหง่านอยู่ เป็นพระไม้รูปแบบหลวงพระบางทำขึ้นใหม่ ส่วนด้านหน้ามีพระแม่ธรณีบีบมวยผม รูปปั้นพระแม่โพสพ ซึ่งห้องนี้แสดงให้เห็นถึงความเชื่อโบราณเกี่ยวกับความสมบูรณ์ของผืนดินถิ่นล้านนา ห้องสุดท้ายคือห้องศรีศักดิ์ค่ะ เป็นห้องที่คุณศรีศักดิ์มอบของต่างๆ ที่ได้สะสมไว้เมื่อครั้งยังเด็กจนถึงเมื่อแก่เฒ่า ซึ่งเป็นเพียงส่วนหนึ่งเท่านั้น ท่านอยากมอบให้เพื่อผู้คนรุ่นหลังจะได้ชื่นชมกันค่ะ นอกจากพิพิธภัณฑ์และสวนสวยต่างๆ ที่ให้ได้พักผ่อนหย่อนใจแล้ว ที่นี่ยังมีโรงแรมที่พักบรรยากาศท่ามกลางธรรมชาติที่สงบและสวยงาม ก็มีไว้ต้อนรับทุกท่านด้วยนะคะ หรือท่านใดที่กำลังมองหาสถานที่ในการจัดอบรมสัมมนา ที่นี่ก็มีห้องประชุมในรูปแบบต่างๆ ไม่ว่าจะมากันเป็นกลุ่มเล็ก หรือจะมาสัมมนากันแบบกลุ่มใหญ่ ก็มีไว้คอยบริการเช่นกันค่ะ ที่นี่ยังมีเรือให้เราปั่นด้วยนะคะ เผื่อใครอยากเปลี่ยนบรรยากาศผ่อนคลายหลังจากเดินชมสวนต่างๆมาแล้ว และด้วยเนื้อที่กว่า สามร้อย ไร่ ไม่ต้องกลัวค่ะ ว่าจะเที่ยวไม่ครบทุกสวน เพราะที่นี่มีบริการรถจักรยานให้เช่าไว้ปั่นดูสวนต่างๆ หรือถ้ามากันหลายคนจะนั่งรถกอล์ฟ รถสามล้อไฟฟ้า หรือรถรางก็ได้ เพราะมีพนักงานคอยบรรยายแนะนำสวนต่างๆด้วยค่ะ มีสนามเด็กเล่นที่มีเครื่องเล่นหลากหลายให้ได้เลือกสนุกกันในบรรยากาศร่มรื่น หรือจะเป็นสวนกลที่มีลักษณะเป็นเขาวงกตให้เด็กๆได้วิ่งตามหากันด้วยค่ะ สำหรับเด็กๆที่นี่ก็มีสระว่ายน้ำขนาดกว้างขวางสะดวกสบายให้มาว่ายน้ำพักผ่อนกันด้วยค่ะ และนี่ก็คือบรรยากาศโดยรวมของสวนพฤกษศาสตร์ทวีชลค่ะ บอกได้เลยว่าเป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจที่มีบริการครบครันอยู่ในสถานที่เดียว ที่ได้ชมไปเป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งของสวนพฤกษศาสตร์ทวีชลเท่านั้นนะคะ ถ้าหากกำลังมองหาสถานที่ท่องเที่ยวเชิงเรียนรู้ในจังหวัดเชียงใหม่ อย่าลืมแวะมาที่สวนพฤกษศาสตร์ทวีชลค่ะ สามารถเข้าไปค้นหาข้อมูลหรือสอบถามเพิ่มเติมได้ตามเว็บไซต์และเบอร์ติดต่อนี้ได้เลยค่ะ ส่วนแหม่มขอตัวไปชมสวนส่วนที่เหลือต่อก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ